สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาประกอบเครื่องกรองน้ำ อีสปริงรุ่นใหม่ของ Amway นะคะ ตอนที่ซื้อมาเราจะได้เครื่องแบบนี้มานะคะ พร้อมกับอุปกรณ์นะคะ ที่อยู่ในกล่องนะคะ มีนี่ อันนี้พวกหัวเกลียวนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น ที่รัดสายนะคะ แล้วก็ไอตัวที่มันเป็นเดือยเหรอเรียกว่าอะไรดี <laughs> แล้วก็สายท่อนำน้ำ สายท่อนำน้ำก็จะมี2เส้นนะคะ แล้วก็มีหัวเบี่ยง3ทิศทางนะคะ แล้วก็มีสายไฟอะแดปเตอร์นะคะ อุปกรณ์พวกนี้เราจะมาประกอบกัน ขั้นแรกนะคะเราก็ นี่ข้างใต้นะคะ เอาสายนะคะ สายท่อนำน้ำมี2อัน สายอันนี้รุ่นใหม่นะคะ เป็นสาย medical grade นะคะ ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นดีกว่าของเดิมด้วยนะคะ2 ปีเปลี่ยนทีนึงนะคะ มันจะมีความเหนียวกว่าอย่าไปตัดโดนสายละเอาตัดแค่ตรงพลาสติกที่เขาซีลมาเฉย นะคะ สายอันนึงจะเล็กสายอันนึงจะใหญ่นะคะ
ดีจังเลยนะ
สังเกตดีๆเห็นไหมคะ อันนึงก็ดูจากเส้นผ่าศูนย์กลางก็ได้จะมีเล็กกับใหญ่ ยาวประมาณนี้เลย โอ้แล้วเมื่อกี้ที่บอกอะค่ะข้างในอันเนี้ยเขาก็จะมี เนี่ยค่ะอันเนี้ย ที่บอกว่ามันจะเป็นสายรัด มันเหมือนคลิปเหรอ เป็นสายรัดแบบนี้ให้ท่อน้ำมันติดกันสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เนี่ยให้มาห้าอันตกกันค่ะ
คือว่ามันลงมาเนาะดีจัง
เดี๋ยวติดกันมันไม่ได้ติดกันนะอุ้ย
ดีจังเลย คือว่าติดมาผ่านไปนานเนาะ
เห็นไหมติดก็สวยงามติดกันแต่ยังไม่รู้เรื่องอะไร มันจะมี2อัน อันก็อันเล็กกับอันใหญ่เราก็ใส่อันเล็กใส่อันเล็กอันใหญ่ใส่อันใหญ่ นี่ค่ะ ต้องกดให้แน่น แล้วก็ ฐานนี้ใช่ไหมคะมันก็จะมีตัว นี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะที่แบบว่าจะให้น้ำเอาสายเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปเพราะว่าพอใส่เดือยแล้วตรงที่เดือยจะใส่เข้าไปเสียบกันนะคะอันเล็กก็ใส่คู่อันเล็กอันใหญ่ก็ใส่คู่อันใหญ่เหมือนเดิมนะคะ อันเล็กใส่กับอันเล็ก
คือไปไว้ให้แม่สักอันนะ
พอใส่เข้าไปจนแน่นมันก็จะดึงไม่ออกแล้วก็อันใหญ่ก็ใส่กับอันใหญ่ ดึงไม่ออกแล้วตรงนี้มันจะมีรูที่ฐานมันจะมีรูให้เราเลยสำหรับฟิกสายแบบนี้เลยนะคะสมมติว่าให้ออกทางนี้หรือว่าจะสลับด้านไปออกอีกทางนึงก็ได้ เราก็พลิกไปนะคะ
โอ้แม่จะได้ใช้
เราก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วแต่ว่าบ้านเราก๊อกน้ำอยู่ทางไหน เอาเลือกทางนี้ก่อนนะ
โชคดีจริง
เครื่องกรองน้ำมันเรียบเพราะฉะนั้นให้มันนอนก็ได้ แบบนี้เลย
เนี่ยมีลูกสาวที่ทำให้เรียบร้อย
เสร็จแล้วเวลาที่เราตั้งที่บ้านใช่ไหมคะเราก็สามารถเอาฐานอย่างเงี้ยวางได้เลยแบบนี้ เพราะว่ารูมันเนี่ยนะคะให้เห็นไหมเห็นสายออกมาแล้วเนาะเนี่ยเราวางบนพื้นเรียบตรงใกล้ซิงค์น้ำของเราอะค่ะได้เลย แล้วสายอันนี้ใช่ไหมคะเราจะไปต่อกับก๊อกน้ำในห้องครัวของเรานะคะ เราก็มาต่อกับที่หัวเบี่ยงอันนี้นะคะหัวเบี่ยง3ทิศทางซึ่งตรงหัวเบี่ยงมันจะมีตัวหมุนล็อกตรงนี้นะคะเอาไว้หมุนสาย สังเกตดูว่ามันก็จะมีเล็กกับใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต่อช่องที่เป็นช่องไอตัวที่เราหมุนออกมานี้ใช่ไหมคะให้เราใส่เข้าไปแบบนี้ก่อน เนี่ยค่ะ
ดีจังเลย
อุ้ยใส่ผิดด้านเล็กคู่เล็กใหญ่คู่ใหญ่เหมือนเดิม อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาเสียบกับตรงนี้อันนี้อันใหญ่
ซื้อไปไว้ให้แม่อัน
อันนี้อันเล็ก
ดีจังเลยคนแก่จะได้ได้สงสาร
พอเราเสียบเข้าไปแล้วเราก็หมุนอันนี้เข้าไปค่ะ
ให้มาเลยลูกเลือกแล้วกันเนี่ย
ใช้มือหมุนได้นะคะ แล้วเราก็เอาอันนี้ค่ะไปต่อเข้ากับก๊อกน้ำที่บ้านเรานะคะนี่ก็คือประกอบเสร็จแล้วคราวนี้เครื่องกรองน้ำเนี่ยมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนไส้กรองใช่ไหมคะเมื่อถึงกำหนดเวลาเครื่องกรองน้ำของ Amway เนี่ยก็คือกำหนดว่ากรองน้ำได้ 5,000 ลิตรหรือไส้กรองมีอายุประมาณ1ปีนะคะขึ้นอยู่กับว่าอะไรถึงก่อน และวิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะคะก็รุ่นนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะสมัยก่อนอะรุ่นที่แล้วเราจะต้องมีการถอดสายด้วยใช่ไหมคะตอนนี้รุ่นนี้ไม่ต้องถอดสายแล้วนะคะเราแค่จับในส่วนที่เป็นของถอดไม่ได้จะเป็นส่วนของหลอด UV มันแยกกันอยู่ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนไส้อยู่ทางนี้นะคะให้เราบีบตรงด้านล่างนะคะบีบนิดหนึ่งเนี่ยค่ะมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเห็นกระบอกที่ใส่ไส้อยู่นะคะสายไม่ต้องยุ่งเลยเพราะนั้นจะไม่มีเรื่องน้ำหกที่สายแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็มาถอดตรงนี้นะคะเราก็ดึงสีดำขึ้นแล้วอันนี้ก็จะหลุดออกมาเสร็จแล้วเราก็เปิดฝาตรงนี้นะคะ เพราะว่าไส้กรองอ่ะจะอยู่ในนี้นะคะไส้กรองที่อยู่ในนี้จะเป็นเฉพาะตัวที่เป็นไส้กรองคาร์บอนนะคะ
อ๋อตรงนี้ซื้อให้แม่ไปนะ
เนี่ยค่ะพอเราหมุนออกมาจะมีไส้กรองเนี่ยออกมาอย่างนี้มันติดไว้แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ติดแบบ fix นะเราแค่ดึงออก <laughs> เนี่ยค่ะออกแล้วมันแค่สวมลงไปเพราะนั้นถ้าเป็นตัวที่ใช้แล้วมันก็จะสกปรกใช่ไหมเราก็ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วเราก็สวมไปตรงนี้นะคะ สวมเข้าไปเสร็จกระบอกนี้นะคะเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วเราก็มาสวมกลับใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะสวมเสร็จเราก็หมุนนะคะหมุนจนมันแน่นแล้วเราก็มาใส่เวลาเราใส่ให้เราสังเกตว่ามันจะมีตัวที่มีรูตรงนี้นะคะแล้วมันก็จะมีรูตรงนี้คือมันคู่กันก็คือด้านที่มีรูก็ต้องเข้าทางนี้นะคะวางแล้วฐานเราก็จะมีตัว fix ที่เป็นแง่งๆแบบนี้พอดีเลยนี่เราดูที่ตรงฐานนะคะที่เป็นสามแง่งอ่ะเราใส่ตรงสามแง่งนี่แหละแล้วมันก็จะพอดีอย่างนี้แต่ว่าตรงนี้มันยังไม่เข้า fix เราจะต้องดึงสีดำแกนสีดำขึ้นมาพอดึงสีดำแกนขึ้นมาผลักเข้าไปมันจะมีรูที่ให้รูตรงแกนเนี่ยมันเข้าแล้วมันก็จะลงอย่างนี้ได้ลงอย่างนี้เราต้องกดให้มันดังคลิกก่อนนะคะ แปลว่าเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เอาฝามาตอนแรกตอนถอดเราดึงบีบจากข้างล่างตอนใส่ให้ใส่จากด้านบนค่ะ
อืม
นะคะ
มาจอดจริงๆเลย
เรียบร้อยถ้าใครอยากจะแขวนที่ผนังนะคะเราก็ต้องซื้ออุปกรณ์ที่แขวนผนังเพิ่มโดยเสียบเข้าไปทางนี้นะคะแต่จริงๆตั้งเฉยๆก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการประกอบเครื่องกรองน้ำ Amway นะคะแล้วก็วิธีที่เราจะเปลี่ยนไส้กรองด้วยค่ะง่ายใช่ไหมคะสะดวกและที่สำคัญนะคะอยากจะให้ดูว่าที่เขาบอกว่า ผลิตภัณฑ์เครื่องกรองน้ำของ Amway มีประโยชน์นู้นนี้นั้นใช่ไหมคะก็อยากจะให้ดูว่าเราได้รับการการันตีเรื่องคุณภาพน้ำใช่ไหมคะจากอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือ NSF ใช่ไหมคะซึ่งเป็นมาตรฐานการที่ว่าเราได้มาตรฐานข้อไหนบ้างนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ WQA นะคะมาตรฐานกรองน้ำดื่มของประเทศสหรัฐอเมริกา NSF นะคะกับ ตัว WQA เนี่ยเขาจะประทับไว้เลยนะคะที่เครื่องกรองน้ำที่สำคัญนะคะไม่ใช่มีแต่คำว่า NSF แต่บอกเลยว่า NSF ข้อไหนนะคะเดี๋ยวติ๋มจะอ่านให้ฟังนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเขียนไว้ว่า System Tested and Certified by NSF International นะคะ against NSF ANSI Standard นะคะ42 53 55 and 401 For the reduction of the claim specify นะคะ on the performance data sheet นะคะ แล้วก็มี WQA ด้วยนะคะ เพราะนั้นไม่ใช่แค่ปั๊มคำว่า NSF นะคะ แต่ระบุไว้เลยว่า NSF ข้อไหนนะคะ มั่นใจได้นะคะ เครื่องกรองน้ำ Amway นะคะ อันนี้ชื่อว่า eSpring นะคะ รุ่น 2 ที่บ้านติ๋มใช้ eSpring รุ่น 1 อยู่ค่ะ แต่อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่มองหาเครื่องกรองน้ำได้เอาตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ